ฉายาประกับตันดิสิ้นหวังดูดูดิแค่ฉายามันก็ไม่ชนะแล้วอะดูดิโอ้ดูมันตั้งฉายามาให้เอาจริงใช่ไหมให้เอาจริงใช่ไหม
อืม เอาจริงเลยจริงเลยพี่เอาจริงเลย
ได้เอากี่คิวว่ามา
ร้อย
สามแสน
ไปไกลส้นตีนนะทั้งคู่อะพวกมึงไปไกลส้นตีนเลยทั้งคู่อะ
อ่ะสิบสามอัพไป
อ่ามาดิสิบสามมาดีใช่ไหมสิบห้าอัพไป
อ่าเอา อ่าได้ได้
ยี่สิบไป
ยี่สิบ
หนึ่ง
เรียบร้อย
มึง skill ใส่ตัวเองโคตรสวยเฮ้ยเฟิร์สสวยเฟิร์สสวยเฟิร์สสวยเฟิร์ส
ยังพี่ยิงผมไม่ได้
ชิดขวามีตัวหนึ่งเฟิร์สชิดขวามีตัวหนึ่งเฟิร์สชิดขวาเอาบอลเฟิร์สเอาบอลเฟิร์สเฟิร์สสู้เขาเฟิร์สฮิวให้เพื่อนเฟิร์สฮิวให้เพื่อนหน่อยเฟิร์สเพื่อนเพื่อน low จะตายหาตายโหงหมดแล้วเฟิร์สไม่ต้องให้บักกัปตันไม่ต้องให้ไม่ต้องให้บักกัปตันไม่ต้องให้บักกัปตัน
เราคนไหนอะดิ <laughs> เอาดิกันเลย
หลังกูบอกว่าหลังไงมึงหันเช็คหน่อยเฮ้ยซ้ายมึงกับ ตาแรกเท่ากับ warm นี่ เฮ้ยน้องผมได้สอง kill แล้วว่าบักกัปตันสูตรเหมือนพี่เลยว่ะแต่บักกัปตันมี assist
เอากับตันเปิดเลย
สู้เขา สู้เขาเฮ้ย สวยพี่สวย
ตึงเกินว่ะ <laughs> บนเข้าเหรอ
เออเกิดแล้วเกิดแล้ว
นั่นไง
อ่ะ โอ้
ไหนก็มาดูดึงหัวหนึ่งหัวอย่างต่ำหนึ่งหัว
เฮ้เด็ดเด็ดรอดูรอดู
หนึ่งหนึ่ง
หัวหัวกู
เยเจเอาว่ะ
กูไม่ต้องเล่นกูไม่ต้องเล่นเนี่ยแม่งของจริงเขาไม่เล่นกันหรอก เขาให้คนอื่นจัดการศูนย์คิวต่อไปไอ้สัสเอเฟิร์ส สวยเฟิร์สสวยเฟิร์สสวยเฟิร์ส
เฮ้ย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 ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่พี่อย่าคาดหวังผม
หนึ่งเออ
อย่าคาดหวังกับผม
ไม่คาดหวัง
กูบอกกูจะคิวโชว์แต่กูอยู่ใต้ตีนอ่ะนะกูถามจริง
<laughs>
ไอ้เหี้ย
เออนั่น
เรียบร้อย ไม่เป็นไรตานี้อ่อนให้ก่อนถึงไม่ชนะอ่อนให้ก่อน อ่อนให้ก่อนอ่อนให้ก่อนเดี๋ยวแต้มมันจะขาดเกินไป
เออ
ดูหัวมันต้องแตกหนึ่งหัวนะพี่พีแค่นั้นแหละดูนะน้องจดจดนะเตรียมจด
อ่าเดี๋ยวมามามา อ่าได้ได้ได้
ฉัดมงฉัดมงหนึ่งศูนย์หนึ่งจำไว้ไอ้สัตว์
ยันวงหนึ่งศูนย์หนึ่ง
เฮ้ย สวยกัปตันสวยกัปตันสวยสวยลงอีกลงอีกลงอีกลงลงลงอีก
ยัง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 
กัปตันตีเลยกัปตันกัปตัน
เอ้ย
โอ้โหเฮียมีแต่แฟดสวยเฟิร์สสวยเอาลูคัสลูเซียส
สวย
เออ
กูบอกกูจะคิวโชว์แต่กูก็อยู่ใต้ตีนตลอดเลยอะ
ไม่เป็นไรพี่ชายคนเราเริ่มใหม่กันได้
นี่ตายเนี่ย
อ่าตานี้พี่ต้องโชว์แล้วล่ะบอกแค่นี้แหละ
มาเอ
บอก
ป้าบา
<laughs> อย่าหาร้องเดี๋ยวเราแพ้ <laughs> เพลงอาถรรพ์พี่ร้องทีไรแพ้ทุกทีอ่ะเพลงเนี้ย
ครับบา มันมา
เอา
เชี่ยเอสัตว์เอ้
อยู่บ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ย
เดี๋ยวนะอีอี
โหต้องสปรินไปได้ไหม เอ๊ะเอ๊ะอันนี้อันนี้ อันนี้
เรียบร้อย หัวตึง
ห้องน้ำเอ้ยท่อน้ำ กัปตันหิวว่ะกัปตันเข้าไปกัปตันวิ่งเข้าไปเลยกัปตันวิ่งเข้าไปเลยข้ามกัปตัน โง่
ๆสวย
ไม่โดน
เอากี่หัวว่ามาตาเนี้ยพูดมาเลยน้อง
ห้าหัวเลย
โอ้
มันมามิดว่ะมันมามิดเนี่ยมันมันเจาะมิดมันเจาะมิด
บีแน่เลยว่ะ โอเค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 
เออ ร่วง เปิดชุบได้
มึง มึงอยู่ไหนเนี่ย
โอ้โหร้อยร้อยสี่ร้อยสี่แปดร้อยสี่แปดร้อยสี่แปดเฟิร์สโคตรโลร้อยสี่สิบแปดอยู่บีเมียนหลังมึงร้อยสี่สิบแปด
อ้าว อยู่ไหน <laughs>
ขวานี่แหละขวามึงเล็งดิ
นี่
มันเดินวนมันเดินวนซ้าย มันเดินวนเสากับตันเข้าใจปะไอสัตว์มึงจะเป็นเล็งบีเมียนทำไม เฟิร์สฮิวหน่อยเฟิร์ส เออยังดูไงเลยละสิบ
เดี๋ยวไปหา
ยู เอ ใช่ไหมอะ
หลวงพ่อมิดนะ
เอเอ
โอ้โหยิงเฟดเออ
เฮ้ย
สวย โอเคเอาว่ะกัปตันเข้ามาว่ะ
มาดิ
เดี๋ยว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  เออ
เรียบร้อย
เออจะกะจะสเปนซะหน่อย เออ
ยี่ที่โป้งเดียวจอดว่ะ
อุ้ยสิบเก้าคิวแล้วนะน้องพี่อ่ะ
เฮ้ยเอาว่ะ
เฟิร์สก็แพ้หมดเลยที่เฟิร์สทำไปเพื่ออะไรกูอยากรู้เนี่ย
ผมแดงพี่ผมแดง
ผมดูหลังฮะ
โอ้โหลาดฮาลาดดูดิเอาคิวดูดิเอาคิวมาลาดดูดิโอ้โห
สวย อุ้ย อือหือทั้งหน้าทั้งหลังแป๊บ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  ใจเย็นพี่น้อง
โอ้โหเฮีย
สู้ๆพี่ชายสามหนึ่งไม่ถือว่าลุม
โอ้โหเฮีย แม่งกูนึกว่าอยู่เอเอกูนึกว่าอยู่บี
เป็นไง
เห็นละ ครับ
เฮ้ย อ้าว เรียบร้อย
วะ
สวยพี่สวย
โอ้โหแฟดกู
เฮ้ย มาการเดียนปิดเกมเลยกันมา
อยากอันตีออกโลอะ
อันติอันติโชว์ดิอันติโชว์ดิอันติโชว์อันติโชว์วิ่งเอ
ขอให้ถึงสิบคิวก่อนนะอันดับแรกอะ
รอดูเลยฮะกูวิ่งตามหลังมึงเลยอะเตรียม support มึง ulti จีเลยเรียงตัวเลยเดี๋ยวกูแฟดให้อะกูแฟดให้กูแฟดให้กู peek จีไป
<laughs>
สักพักแฟดใส่ผมนี่หายนะ
โอ้กูดูจะได้
เอาแล้วน้องกูฮะ
เออเหอ
หลังแตก
โป้งศึกศึก ตึงว่ะ
ลูเซียส ลูเซียสป่ะ
มาดูนะครับระหว่างลูเซียสกับผู้พิพล
ลูเซียสว่าไงฮะจังหวะนี้ลูเซียสเลง
เรียบร้อย
ที่พี่ไม่ฆ่าตอนนี้เพราะว่าเราจะเล่นต่อยาวๆอยากให้เฟิร์สได้ครบสิบ kill ไงเออนี่ไงอีกสามตัวเองเฟิร์สตายเดียวก็ได้สามตัว
เฮ้ยอย่าหวัง <laughs> มาสเปกเตอร์สามคิวมา
เอา Vandal เปล่า Vandal เปล่าพี่เล่น
เอาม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 า
Vandal เปล่า
เออสเปกเตอร์ก็ได้วะ
สู้เขาสาม kill
ยิง skill ยิงจะไม่รอดเลยตอนนี้
สาม kill เฟิร์สสาม kill กัปตันไปตายละฮะกัปตันวิ่งไปตายโชว์หนึ่งตัววิ่งโง่หน้าดำๆไปตายละฮะหนึ่งโอ้โหอีกหนึ่ง
<laughs> พี่ God Mode โชว์แล้วปะ
ได้น้องชายอยู่นะ ตื้อตื้อว้าว
เฮียเก้
ขอปืนหน่อยนะคะสุดหล่อฮะ ขวาลึกกว่าวะ
หลาง
ไอ้เหี้ย
มาเดี๋ยวผมจะสเปกเตอร์โชว์ปะขออีกรอบหนึ่งแก้ตัว
เฟิร์สเฟิร์สมีเฟิร์สเฟิร์สมีสองตัวเฟิร์ส
เฮ้ยมึงยิงกูอีวิน
heaven กับใน site เฟิร์ส เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงเล่นเหี้ยอะไรเฮ้ยโชว์เหนือเหี้ยอะไรเนี่ยสัตว์
สวย โอ้โห โดนหัว
ไอ้เหี้ยไอ้นี้อยู่ไหนวะ โอ้โหเหี้ยแม่นจังวะ วิ่งยิงกูด้วยไอ้สัตว์ตายเพื่อนโอ้โหหัวมึงหนวกกันมั้งเนี่ย
อุ้ยเฟรมตกเฟรมตก
โอ้โอ้เฟรมเลยดอกเฟรมเลยดอกไม่เป็นไรเฮ้ยค้างค้างอุ้ยแฟด
มึงจะตามกูทำไม พูดตามกูทำไม
ฮะ
อยู่ตั้งนานเฟรมไม่ drop น้อยไอสัตว์กูพูดปุ๊บแม่ง drop ทันทีเลยเหรอ
โอ้ยุงกัด
เออ
คนเหี้ยอะไรอยู่นี่เล่นเกมไปหัวเราะไปมึงอะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอันนี้
อุ้ยค้างค้างค้างโอ้โห
เฟิร์สกลับมา B เฟิร์สกลับมา B เฟิร์ส
โอเคเดี๋ยวผมกำลังไปอันหนึ่งพี่พี่พี่ มาดูพี่มอสกันนะครับ เอาแล้ว
ผมรีวิวแล้วพี่
เฮ้ย เย็ดเคโคตรเท่
เหนื่อยว่ะ
เยี่ยโคตรพระเอกเลยว่ะ
เฮ้ย
โอ้โหโอ้โห
ไม่เอาว่ะ
โอ้โห โอ้โห ค้าง โอ้โห ผมค้าง